ถิงถิง เธอ คุยอะไรกันอยู่เหรอ ฉันก็แค่เม้าท์มอยกับพี่เขา เธอได้ยิน เอาแค่คุยกันไม่สนใจช่วยฉันเลยนะ ดูสิมีตั้งหลายขวด โอเค โอเค รีบบอกฉันมาได้เลย ถ้าอยากให้ช่วยอ่ะ จะได้ไม่ต้องถือคนเดียว ไปกันเถอะ สามสัปดาห์ต่อมา เออ คุณสองคนเป็นใครคะ พวกเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการอยู่ในที่ทุรกันดาร และพวกเราได้เชิญเขามาเข้าร่วมในรายการเอาชีวิตรอดในเกาะร้างของพวกเราด้วย นี่มันอะไรคะ ทำไมฉันไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลย เธอต้องเข้าใจด้วยว่าเราจะต้องทำทุกอย่างเพื่อให้เรตติ้งดีที่สุด และจะเรียกฉันเข้าประชุมทำไมคะ ถ้าจะทำอะไรตามใจแบบนี้ การโปรโมทรายการเริ่มแล้ว ไม่จำเป็นต้องปิดบังเรื่องนี้ต่อไปอีก นอกจากนี้ เราต้องคิดถึงด้านธุรกิจควบคู่กันไปด้วย เพราะฉะนั้นเราเริ่มประชุมกันเลยเถอะ ค่ะ จูเชียง จะไปพรุ่งนี้แล้ว ทีมงาน อุปกรณ์ ปฐมพยาบาลและทีมสื่อ พร้อมแล้วใช่ไหม ทีมสื่อจัดการเรื่องการโปรโมทโฆษณา แก้ไขเนื้อหา แล้วได้รับการยืนยันแล้วครับ เราแชร์เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กระแสดีมากเลยครับ ส่วนนี่คือเครื่องมือถ่ายทอดสดที่ดีที่สุดในตอนนี้ นอกจากกล้องหลักแล้ว เรายังมีกล้องสองตัวนี้ ที่วางถ่ายเขาด้วย และมีแค่ผู้ใช้เท่านั้นที่จะเห็น ตัวหนึ่งจะสามารถแสดงข้อความจากผู้ชมทางบ้าน และคอยสังเกตการตอบสนองของพวกเขา อีกตัวคือเชื่อมต่อกับทีมงานของเรา หากมีสถานการณ์อะไรที่ทีมงานจะให้การช่วยเหลือได้อย่างเต็มที่ ส่วนปฐมพยาบาลไม่ต้องกังวลเลยครับ เรามีพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ๋อ แต่ถ้าหากฉุกเฉิน เรายังมีเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยมาถึงเกาะได้เลย ภายใน ห้าสิบ นาที ดีมากเลยครับ แล้วมีอะไรอีกไหมครับ เฮ้ย เดี๋ยว อะไร อะไร ทุกคนดู นี่ ทุกคนดูนี่ ฉันเจออะไร เกิดอะไรขึ้น ชายหนุ่มนิรนาม ต่อสู้กับสัตว์ป่า ตายคาที่ นักผจญภัยสุดคลั่งไลฟ์สดในป่าเป็นเวลาหนึ่งเดือน ฮะ เมื่อไหร่ ข่าวนี้เมื่อไหร่กันครับ ตอนนี้เลย แล้วข่าวแพร่กระจายไปเร็วมากด้วยนะ เป็นแบบนี้ไปได้ยังไง เราไม่มีทางจะลงโปรโมทโฆษณาอะไรได้เยอะและเร็วขนาดนี้ได้ ใช่ ไม่มีทางที่จะรวบรวมเงินทุนเพื่อโฆษณาได้แบบนี้ โฆษณาให้แบบนี้มันก็ดีอยู่หรอก แต่ แต่เราก็แค่รายการเอาตัวรอดที่เกาะร้างเองนะ เราไม่สามารถทำอย่างที่พวกเขาพาดหัวข่าวได้หรอก ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพวกเขาจะเล่นข่าวกับชีวิตคนแบบนี้ ทำไงดี พวกเราจะทำยังไงดี นี่มันบ้ามากๆเลยนะ ใครจะไปทำอะไรแบบนั้นในป่าได้เนี่ย แล้วพวกเราจะทำเป็นไม่สนใจข่าวไร้สาระพวกนี้ได้ยังไง ฉันประเมินพวกเขาต่ำไป ไม่คิดว่าจะเล่นกันแบบนี้ พวกเขาจ้างคนเยอะแยะ มาถล่มพวกเราหรือไงกัน ไม่นะ ตอนนี้เราติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไปแล้ว คนแชร์ข่าวปลอมนี่เยอะมาก อย่าตื่นตูม เราเตรียมตัวกันมาตั้งนาน พวกเราต้องมีสติเข้าไว้ มันไม่ใช่การแข่งขัน ไม่มีอะไรต้องกลัว เพราะเราก็แค่ต้องเตรียมตัวให้พร้อม ทุกคน บอส ตอนนี้เราไม่ตื่นตระหนกกันแล้ว บอสมีไอเดียอะไรอีกไหม นายคิดว่ายังไง เราต้องยอมรับก่อนว่าเราเองก็ไม่ได้มีดีกว่าฝั่งตรงข้ามมากนัก เรามาช่วยกันดึงดูดคนดู วางแผนรายการให้น่าสนใจกว่าพวกนั้นดีกว่า ถูกต้อง ลองคิดดูสิ ถึงเราจะทำรายการเหมือนกัน แต่ไอเดียเราต่างไม่เหมือนใคร เออ มีชื่อตั้งเยอะแยะ ดันมาพาดหัวว่าชายข้างซะได้ งั้นเรามาลองมาตั้งหัวข้อเปลี่ยนการโปรโมทสู้บ้างดีไหม จริงด้วย เรื่องราวของชายและหญิง ผู้ซึ่งหาทางรอดบนเกาะร้างเป็นไง ดี ดีมากๆเลย แบบนี้กระแสมาแน่นอน ก็ดีนะ พอเป็นทั้งชายและหญิงก็น่าสนใจดี แต่เราจะเริ่มพรุ่งนี้แล้วนะ จะไปหาใครมาสมัครทันล่ะ เออฉันเอง บอส ทำไม่ได้หรอก นั่นมัน โชคดีนะ ที่ฉันก็เหมือนได้ฝึกไปกับนายด้วย ตอนนี้ฉันช่วยคุมนายอยู่ที่นั่น และตอนนี้ร่างกายของฉันก็แข็งแรงดีมาก เออ แล้วแถมฉันยังจำเทคนิคต่างๆ ความรู้การเอาตัวรอดขั้นสูง ตอนฉันฝึกนาย ถ้าตอนไหนที่นายลืม ฉันนี่แหละจะเป็นสมองอีกก้อนได้เลยนะ แต่มันอันตราย มันอันตรายเพราะนายทำอยู่คนเดียว แต่ถ้ามีสองคนคอยช่วยกัน ฉันว่าเราจะปลอดภัยกันมากขึ้น นอกจากนี้เราทำงานกันอย่างหนักเพื่อก่อตั้งบริษัทนี้ในฐานะบอส ฉันจะให้ใครมีสิทธิ์เหนือฉันไม่ได้หรอกอย่า แต่ เห็นด้วยไหมทุกคน เห็นด้วย เอาน่ะ นายเป็นผู้ชายที่เชื่อใจได้ อย่างน้อยนายก็ไม่เป็นอันตรายกับฉันหรอก เย่ ในที่สุดก็คิดออก เดี๋ยวผมจะลงโฆษณาโปรโมทซ้ำ ให้ปังกว่าเดิมไปเลย ส่วนฉันจะไปเตรียมทุกอย่างให้พร้อมเลยค่ะ เพื่อความปลอดภัยของทั้งสองคน ไปไป ลุยลุย รับทราบ นี่คือทีมที่พวกเราสร้างมา เรานี่โชคดีจริงๆ ที่มีทีมดีๆแบบนี้ เราไม่มีทางหันหลังกลับ มีแต่เดินสู้ไปข้างหน้าเท่านั้น